นี่จัดเองเลยนะครับ บรรยากาศช่วงตะวัน กำลังจะรับฟ้านะครับ ไปทางโน้นไปทางโน้น
อ่าสวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมซั่น
ไม่เหมือนครับวันนี้ตะขอคู่ใจมาแล้ว โอ้มีมีดพกพกเอวด้วยนะครับวันนี้นะครับ
รอบก่อนคือใช้ตะขอใหญ่
โอ้บอกว่ามันไม่ผ่านนะพ่อมันไม่ผ่านนะ
ตะขอใหญ่บังคับพี่ขวัญไม่ได้ครับวันนี้ใช้ตะขอจิ๋วนะคะวันนี้หมูแบรนด์ วันนี้บอกว่าพี่ขวัญเต็มใจมากเดินแบบ ไม่แกล้งด้วยนะคะวันนี้
ขอคู่ใจไอ้โชว์สิ
ไหนตะขอคู่ใจโอ้โหดูจะโคตะขอคู่ใจ
นี่ อ่าจะขอคู่ใจนะครับจิ้วเดียวนะครับ
คุณพ่อไม่ต้องช่วยเลยครับวันนี้
อ๋อ ฮะ
โอ้เดินเข้าคอกไหม
รอดูก่อนรอดูก่อน นี่ อ๋อ นี่เราก็มาถึงซุ้มราคาเตี๋ยวแล้วนะครับอยู่กับพี่ขวัญเหมือนเดิมนะครับวันนี้ เฮ้ยวันนี้ทำไม ช้างในซุ้มหายหมดเลยนะครับ
เออไปไหนหมด
อยู่แค่นาโนกับ เจ๊ลำพูนนะครับวันนี้
เย่เย่มาแล้วขวัญมาสาวแต่ว่าสาวหายหมดค่ะวันนี้
เอ๊ไม่มีสาวเลยนะครับวันนี้สาวหายหมดเลย
เหลือแต่เจนี่ เหลือยายเอมมี่
ไป
โอ้เพราะว่าตะขอ ตะตะขอรุ่นนั้นมันใหญ่ต้องใช้ตะขอรุ่นเล็ก
นี่นะครับวันนี้มีใหญ่เลยนะครับวันนี้
วันนี้มาซุ้มใหญ่ค่ะพาหมูแบรนด์มาด้วย เพราะว่าอาทิตย์ก่อนที่หมูแบรนด์ขี่พี่ขวัญมาพี่ขวัญแกล้งไม่เชื่อฟัง วันนี้เชื่อฟังดีมากใช่ไหมครับ
วันนี้ไม่แกล้งนะครับวันนี้ดูมีแต่โขคู่ใจมาด้วยนะครับ
ใครก็เอาก่อนพี่ขวัญใครก็เอาก่อนวันนี้สาวไม่อยู่ค่ะสาวชื่นก็ไม่อยู่
นี้ ในไม่ค่อยมีใครอยู่เลยนะครับมีอยู่เกมมี่นาโนแล้วก็เจ๊ลำพูนนะครับ
อืมอยู่แต่นาโน
แต่ที่เหลือไม่รู้หายไปไหนหมดเนาะ วันนี้จะขโมยช้างไปหรือเปล่าเนาะขโมยนาโนไปอยู่ที่ซุ้มเราเลยดีกว่า
เออ พ่วงนาโนไปเลยดีกว่า
เพราะว่าซุ้มของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ ทาสีนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะเสร็จแล้วนาโน
นาโนนาโน
เรากลัวกลัวกลัวผมใช้ได้กลัวไอ้อะไรนะกาแฟ
กลัวกาแฟ
ดูครับ นาโนครับนาโน
อีมานี่เร็วมานี่เร็วมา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 
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับในช่องของเรานะครับ
อ่าอันนั้นทางนู้นก็จะเป็นการถ่ายคลิปไว้นะคะอย่าลืมตามด้วยนะคะ
ในช่องพลายสั้นนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
พวงนาโนไปเลยค่ะขโมยค่ะว่า <laughs> ถ้าขโมยก็ไปได้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีใครอยู่เลยนะคะนี่
ฝาก กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ อ่าไลค์เป็นกำลังใจนะครับยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ
ทั้งบัวบานทั้งพี่ชื่นทั้งเจ๊ไพนะคะ
แข็งแรงนะครับอยู่ในแข็งตลอดปีและตลอดไปนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ส่วนหมูเราโอ้โหวันนี้สบายมากนะครับ พี่ขวัญไม่แกล้งนะครับพี่ขวัญไม่แกล้ง ครับ
สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับก่อน
ครับ
ครับ
โอ้โหโอ้โหดูครับ โอ้อยากไปหานาโน <laughs> พี่ขวัญอยากไปหานาโนป่ะพี่ขวัญ <laughs> ไปไหนหมดไม่รู้เลยค่ะ วันนี้ไม่เห็นเลย พี่บัวก็ไม่เห็น ไปเล่นน้ำสระหรือเปล่า เจลำพูนร้องตายเลยนะน้องฟ้าอ๋อเจลำพูนนู่นอยู่นู่น
วันนี้ไม่เข้าไปดีกว่าครับวันนี้ ว่าบทเรียนอยู่ข้างบนด้วยนะครับ
โอ้
เดี๋ยวนาโนเดี๋ยวนาโนมันขาใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวพี่ขวัญขึ้นมาแล้วเองจะไปนั่งตรงไหน
เด็กครับเด็กเด็ก
เออ ถ้าเข้าไปหาเจเดี๋ยวพี่ขวัญอ่ะ ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห หมูได้กลิ้งตกแน่นอน
โอ้วันนี้เขาเล่นอะไรกันเนาะนี่เนาะ
เขาน่าจะมีเกมเล่นนะนี่
เกมเป่าเหรียญหรือเปล่า
อืมนี่นี่ซุ้มใหญ่เขามีการเล่นเกมอะไรนะคะหนู
แม่
ตอนกลางวันครับ
นิ่งนิ่ง
โอ้นิ่งนิ่งพี่ขวัญ
เห็นกล้วยใช่ไหมล่ะ
โอ้เห็นกล้วย <laughs>
ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี
ไปจีบเจลำพูนอีกอยากดูค่ะ โอ้วันนี้หมูอยู่ด้านบนนะคะ คุณพ่อไม่กล้าเอาเข้าไปใช่ไหมพ่อ
อันตรายครับอันตราย
อันตรายเพราะว่าหมูแบรนด์อยู่ด้านบนด้วยนะคะ เราจะเอาหมูแบรนด์ลงก่อนไหมล่ะ
ไม่ต้องหรอกครับ
ไปถ่ายแบบจ้าพี่พาอ๋อ เอ็ม วี เอ๊ะ เอ็ม วี ก็ถ่ายมาแล้วนะคะ ใช่ไหม มีถ่ายต่ออีกบ่ โอ้พี่ขวัญอยากโดนนาโนซ้อมนาโนจะกล้าซ้อมพี่ขวัญบ่
อย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปคือไม่มีใครอยู่มันอันตรายนะครับ
อืม ควานเขาก็ไม่อยู่เนาะ
ครับเพราะว่า มันมันเป็นเป็นเป็นช่วงส่วนตัวของเขาแล้วนะครับ มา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  ของเขาอ่ะ
โอ้อยากไปหาสาวแล้วนนอยากไปหาสาวแล้ว
ของเขามา
น่าจะไปเดินเล่นกันล่ะค่ะ เพราะว่าเงียบหมดเลยนะคะ ไม่มีใครอยู่ ถ่ายเสร็จนานแล้วใช่ค่ะ ถ่ายเสร็จนานแล้ว เอ็ม วี ก็ถ่ายเสร็จแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ไปถ่าย เอ็ม วี เหมือนกัน อืม พี่ขวัญอยากไปหาเจค่ะนุ่นดูจะพาหมูแบรนด์ไปละ แต่ว่าวันนี้คุณพ่อไม่พาเข้าไปนะคะ เพราะว่า ทั้งควานทั้งเจ้าของก็ไม่อยู่นะคะ ช่วงตัวยาวกว่าพ่อมหาทอง ใช่ค่ะ ช่วงตัวยาวกว่า พ่อเสกแล้วก็พี่แซมพี่ขวัญนี่ลำตัวจะยาวนะคะ ส่วนพ่อมหาทองคำลำตัวจะสั้นจะป้อม พี่ขวัญอยากไปหาเจ๊ <laughs> ใช่ค่ะอยากไปหาเจ๊แล้วพ่อเรียกกลับแล้ว แต่ว่าไปไม่ได้นะคะ ควานไม่อยู่เจ้าของก็ไม่อยู่ ใคร พ่อแฝดก็ยุ่งกับข้อควายกันค่ะ อ๋อ สงสัยค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่เห็นนะคะ ไปถ่าย เอ็ม วี ก็ไม่เห็นทั้งพ่อแฝดเลย
อ้าว
เดี๋ยววันนี้หมูแบรนด์ถ่ายเสร็จก็จะต้องส่งกลับบ้านนะคะ ปล่อยนาโน เดี๋ยวก็รีบกลับซุ้ม <laughs> นาโนไม่ได้ไปเดินกับเขาเลยค่ะนาโน ไปหาควายกันละมั้งสงสัยค่ะ ไม่ต้องเข้าไปนะคะอันตรายจ้า ค่ะ เพราะว่าทั้งควานทั้งเจ้าของไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดอะไรผิดพลาดมา เดี๋ยวเขาจะว่า อ้าว ใครอนุญาต คุยกันยากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม ถ้าเจ้าของเขาอยู่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ
เขาเห็นด้วย
เขาเห็นด้วย อืม
ฮะ
นี่เราจะทำเองอะไรเองไปโดยพละการก็ ถ้าไม่มีอะไรก็ดีไป แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา นาโน ดื้อโดนปรับทัศนคติ โอ้
กลับบ้านดีกว่าครับ
กลับบ้านใช่ไหมครับ
ครับ ไปไป
ไปพี่ขวัญโอ้ วันนี้หมูแบรนด์เราไป อะไรนะไปขึ้นจุดชมวิวใช่ไหมครับ
อืม
ไปกับพี่เหนือนะคะโอ้ มีคลิปให้รับชมนะคะ รอติดตามด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกที่หมูแบรนด์
ได้
ขึ้นกล้าขึ้นค่ะ เพราะว่าหมูแบรนด์ไม่กล้าขึ้นเลย ขึ้นไปแบบคลานคลาน <laughs> คลานขึ้นไปหรือเปล่า
เดินมันไม่จิตแจ่มใสครับ
อืม
อ้าว ทำไมไปเร็วแท้
<laughs> โอ้ วิวสวยอ๋อใช่ค่ะ สวยมากตะวันกำลังจะลับฟ้า นู่น แต่ว่าน้องเหนืออยู่นะคะ แต่ว่าคุณพ่อหาย วิวกำลังสวยเลยงานพระอาทิตย์ตกดิน
สุดท้ายแม็กซ์ไป
หืม
ออสติเลย
อืม วันนี้ไม่แกล้งน้องนะวันนี้ วันนี้เลยไม่ได้เข้าหาสาวเลยนะคะ วันนี้
วันนี้ทีมงานเงียบเลย
อืม เพราะว่าในซุ้มเงียบเลยไม่ไปไหนหมด ทั้งควานทั้งเจ้าของ ทั้งช้าง โอ้โหหมูแบนกลัวจะกินกล้วยนะดู <laughs>
ใหญ่เลยฮะ
อืม กล้วยเริ่มใหญ่แล้วนะคะ เครือเริ่มหนักแล้ว มะม่วงของเราก็ติดลูกแล้วนี่ ติดเยอะแล้วเจ้า โอ้ นี่นะคะ ลูกดกแล้ว <laughs> เราจะดักรอหมูแบนตรงนี้นะคะ มาดูมะม่วงของเรา เย็นนี้เมนูอะไรคะ วันนี้ยังยังเลยค่ะ ยังไม่ได้คิดเมนูเลย อืม นี่นะคะ แอบมีลูกใหญ่แล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ก็มี โอ้ นี่ควานเตอร์ยังไม่เห็นนะคะ นี่
พี่ฟ้า เราไปเหยียบป๊อกแตก
หมูแบน หมูแบนเห็นมะม่วงหรือยัง นี่ โอ้ มีลูกรุ่นใหญ่แล้วนะคะ นี่ไงไงยังไม่เห็นเหรอ นี่นี่
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปอ่ะอ๋อนั่นเอง
ลูกใหญ่แล้วลูกใหญ่แล้ว บทถ่าย เอ็ม วี เอ็ม วี ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ควานเตอร์เห็น นี่รักอีกแท้ สงสัยควานเตอร์ยังไม่เห็นค่ะ น้ำลายไหลเลยใช่ค่ะมะม่วงสดๆ ปึ๊บ แป๊บหนึ่ง เอ้า เอ้า หา หาทางลงไม่เจอ เอ้า ขนาดพี่ขวัญนอนให้ลงอย่างดีแล้วนี่
นั่นนะ
ครับ
มีทั้งสามลูกอ่ะ
โหเยอะกว่านั้นข้างในอีกนู่น
แม่ฮะตรงนั้นเริ่มมีแล้วเนี่ย
ตอนนั้นกำลังดอกลูก อันนี้ก็ดอกแล้วเหมือนกันแต่ดอกไม่ค่อยติด ดอกทุกต้น ตรงนี้เรามีมะม่วงสามต้นนะคะ นี่จะเป็นมะม่วงแก้ว อู้ติดลูกแล้ว นี่ นี่กำลังติดปีแรกนะคะ นี่ต้นนี้ นี่ก็กำลังดอกเหมือนกัน แต่ไม่เยอะนะคะ พรุ่งนี้มาใหม่พี่ขวัญ <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้เราต้องไปส่งหมูแบรนด์แล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแล้ว
แม่จะเป็นคนส่ง
ใครเป็นคนส่ง แวนจะให้ใครเป็นคนส่ง เพราะ เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าของเสาถูตัวนะคะนี่ ช่างเริ่มลงแล้ว โอ้ บุญส่งก็ซ้อมอะไรอยู่นะคะน่ะ
จะไปเที่ยวครับ
เขาจะไปเที่ยว
ว่าจะไปเฮนะครับนั่น
ไปเหตุที่ไหน
เราพูดไปงั้นแหละครับ
<laughs> ดูเขามีวัฒนาการถ่ายอะไรอีกไม่รู้นะคะดูนู่น คนถ่ายอยู่ด้านบนนะคะดู เพราะว่าช่องบุญส่งน้องธันวาก็มีคอนเทนต์อะไรแปลกๆเยอะนะคะมีทั้งถ่ายทำมีทั้งอะไรไม่รู้ อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะคะ สายฮา อืมนี่จะเป็น เสาไว้ถูนะคะ กำลังกำลังพรุ่งนี้น่าจะ ช่างน่าจะเข้ามาทำต่อให้เสร็จนะคะ อุ้ยเอาเอา เอาใครจะมาดูบุญส่งงัดนะคะเต้นละเต้นละเอา นานๆนะคะนานๆจะได้เห็น ควานมาซ้อมนะคะเอาเอา โอ้ไลฟ์สดใน ติ๊กต็อก อยู่เหรอคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ใช่ค่ะถ้าถ้าช่องบุญส่งน้องธันวาจะมีอ่า คอนเทนต์แบบแปลกๆไม่เหมือนใคร น้องแบรนด์ไม่ได้อยู่นี่ค่ะน้องแบรนด์อยู่ที่บ้านพี่มานพลเงินนะคะเรียนหนังสืออยู่ที่นู่นนะคะ นี่เพิ่งได้มาวันนี้เองค่ะมาแล้วก็จะกลับอีกแล้วเพราะว่า คุณย่าไม่มีเพื่อนนอนนะคะต้องไปนอนเป็นเพื่อนคุณย่า คุณปู่ก็นอนที่บ้านยี่สิบหลังนะคะ โอ้ ว้าวแล้วถั่วพูถั่วพูเฮาตากล้องนะคะอยู่โดนอยู่สูงเกิน <laughs> เอียก็เห็นก็รอเถอะ <laughs> เออ มาอยากดูคอนเทนต์อะไรแปลกๆสนุกสนุกก็ช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะคะ สนุกขบขัน นุ่นนุ่น ว่าว่าก็ยุ่งเอ้า อยากไปเต้นกับพี่หรือเปล่านี่ เอากาแฟอยากไปเต้นด้วย <laughs> ขึ้นสูงอีกหน่อยครับตากล้องเหรอวะโอ้ เอาเอาเอา นานๆจะเห็นบุญส่งได้เต้นโชว์นะคะ ต้นฉบับ งัด งัดทั้งงัดนะคะ อี นุ่นนุ่น กล้องตากล้องก็ถ่ายด้านบนนะคะ ขึ้นบ้านใหม่วันไหนคะโอ้ยังค่ะ เพราะว่าบ้านใหม่เราก็ขึ้นทุกวันนะคะ นี่อยู่ทุกวันเลย เราอาจจะทำแค่พิธีอ่าเส้นบอกกล่าว ธรรมดานะคะ จะไม่ได้ทำพิธีใหญ่โตนะคะ เพราะว่าซุ้มเราก็เข้าอยู่ประจำนะคะ
อยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวันเลย เลยอาจจะมีแค่พิธีเส้นเนาะพ่อใช่ไหม
ครับมีตีเส้นบอกเจ้าที่
อ่ามีโรงช้างแล้วดีมาก
ให้ปกปักรักษาคุ้มครองก็โอเคแล้วนะครับ
อ่าบอกเจ้าที่เจ้าภูมินะคะ แต่ถ้าเรามีทุนมีงบประมาณ เราอาจจะนิมนต์พระมาทำบุญบ้านแบบนั้นนะคะ อันนั้นต้องรอไปก่อนนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็เอาแบบง่ายๆก่อนนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้เราไม่มีงานเหตุเลยนะครับ
มัน เอองานแห่เราก็ไม่มีเลย
ตั้งแต่ ขึ้นปีใหม่มาเนี่ยครับ
ปีนี้เราเงียบหงอยอ่ะงานไม่ค่อยเข้านะคะ
มีคอนบุรีงานเดียวนะ
อืม <laughs> เราก็เงียบมาเลย อันนี้ธันวานอนนี่ใช่ไหมคะ
เรานี้ทุกคืนครับ
อืม มานอนนี่แล้วนะคะหนูหมูแบนครับมาปิดช่องให้หน่อยครับ
โอ้ ไปหมา
หาที่เหลามีดดู มันมันมันลายลายยังไงก็ไม่รู้อ่ะไม่พอจะเห็นไหม
อะไร ไม่เห็นครับ
ฮะ
ไม่เห็น
อะไรนะ
ไม่เห็น
อ้าวพ่อพาก็เห็นไหม
เห็นอะไรเยอะ
ที่เหลามีด
ที่เรามีด
โอ้ยอย่าเล่าเองมีไปไหน
มีดมันลายลายอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเองมากลับมาค่อยมาเอา
ทำกี่กี่ล็อกครับทำสามล็อกนะคะสามล็อก
นี่นี่นี่
มันจะบาดตัวเองนะ นี่สามล็อกนะคะ
เสียงอะไร พาราเล่นน้ำใช่ไหมหนู
ธันวาเล่นน้ำตอนเย็นนะครับ เอาฝากไลค์ให้แม่หน่อยครับ
ยังไง ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยครับ ในช่องพายแซมซ่อยขวัญเมืองครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับธันวาครับ โอ้โห
สงสัยไม่ได้กิน
อื้อหือ
ลงมาขอไป